วันนี้เราจะมาทำน้ำผักบุ้งแดงหรือผักบุ้งนาเพื่อล้างสารพิษ สารตกค้างที่อยู่ในร่างกายกันค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บผักบุ้งกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปชม ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะหลังจากเดือดแล้วหรี่ไฟต้มต่ออีก สิบห้า นาทีนะคะ ยอดจะเล็กๆแบบนี้แหละค่ะ เติมน้ำตาลลงไปเล็กน้อยเพื่อที่จะทานได้ง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยค่ะ มีทั้งยอดแล้วก็เราใช้ทั้งดอกทั้งยอดแล้วก็เมล็ดด้วยนะคะ ผักบุ้งแดงช่วยล้างสารพิษสารตกค้างในร่างกาย สารฟอร์มาลีนที่อยู่ใน อยู่ใน ในพืชในผักและอาหารทะเล ผักบุ้งแดงยังช่วยในการให้นอนหลับง่าย ช่วยระบาย ช่วยบำรุงกระดูก บำรุงผิวพรรณ บำรุงสายตา ป้องกันอัลไซเมอร์ ลดน้ำตาลในเลือด และตาฝ้าฟางก็ช่วยให้ดีขึ้นด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปล้างทำความสะอาด และเราก็จะมาหั่นเป็นท่อนๆ เพื่อที่จะไปต้มกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะหั่นเป็นท่อนๆ ออกจะเหนียวซะหน่อยนะคะ เพราะเป็นผักบุ้งที่ไม่ได้เก็บนานแล้วค่ะ
ง่ายต่อการต้ม แต่ถ้าเราไม่มีเราไปซื้อในตลาดก็ได้นะคะ เลือกผักบุ้งนาหรือผักบุ้งแดงได้เลยค่ะ
ใช้น้ำหนึ่งลิตร แล้วก็ต้มประมาณ รอให้เดือดแล้วก็ต้มต่ออีก สิบห้า นาทีค่ะ
เพื่อนๆอันนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็เอาผักบุ้งแดงที่เราเตรียมไว้ใส่ไปเลยค่ะ เรียบร้อย
เราจะกินอยู่ไม่เกินเจ็ดวันนะคะ ส่วนผักบุ้งที่เหลือเราจะไปกินกับน้ำพริก ผักบุ้งที่เหลือนั้นต้มเปื่อยๆไปกินกับน้ำพริกช่วยระบายได้ดีมากๆเลยค่ะ ดื่มอุ่นๆก่อนอาหารเช้าเย็นค่ะ
น้ำผักบุ้งต้มของเราก็ต้มมาประมาณ ห้า นาทีถึง สิบ นาทีแล้วนะคะ กำลังเดือดมากเลยค่ะ ถ้าเรากลัวจะทานยากเราใส่น้ำตาลลงไปเล็กน้อยนะคะ มันจะช่วยให้เราทานได้ง่ายยิ่งขึ้น
นอกจากการทำน้ำผักบุ้งแดงแล้วเราสามารถเอาไปแกงส้มและผัดแล้วก็ทำแกงเลียงได้ด้วยนะคะ โดยเฉพาะการกินกับน้ำพริกนั้นมีประโยชน์มากเลยค่ะ กินสดกับน้ำพริกก็ได้นะคะ ช่วยบำรุงสายตาลดการอักเสบของดวงตาด้วยค่ะ
เราจะรอให้เดือด สองสาม นาทีก็พอแล้วนะคะ เราจะเทน้ำผักบุ้งนาหรือผักบุ้งแดงนี้เอาไว้ดื่ม เพื่อล้างสารฟอร์มาลีน หรือเวลาเรากินอาหารที่ไปซื้อจากร้านถุงร้อนๆนะคะ มันจะละลายเข้ามาในนั้นแล้วเราก็กินเป็นอาหารไปด้วย ร่างกายเราจะได้ดีขึ้นนะคะ ทำสัปดาห์ละครั้ง แล้วผักบุ้งที่เหลือเราเอาไปจิ้มน้ำพริกได้ค่ะ ผักบุ้งต้มนิ่มๆ จิ้มน้ำพริกช่วยระบายนะคะ เหมาะมากเลยสำหรับคนที่ท้องผูกค่ะ ได้แล้วนะคะ
เทเลย น้ำสีแดงสวยมากค่ะ
ที่เหลือนี่เราเอาไปกินกับน้ำพริกนะคะ เหมาะมากเลยสำหรับคนที่ท้องผูก กินผักบุ้งนิ่มๆ ช่วยให้ระบายแล้วก็ระบายง่ายขึ้นแล้วก็มีวิตามิน เอ เยอะด้วยค่ะ เอาไปกินต่ออีกได้เลยนะคะ
ฝากกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ